เอ้าพ่อใหญ่ป่วง เจ้าตัดต้นกล้วยมาเฮ็ดหยัง
โอ้ย หมอ บอกพ่อใหญ่ เมื่อวานไปหาหมออืมเพิ่นว่า เจ็บท้องพ่อใหญ่ว่า หมอว่าเป็นโรคกระเพาะ ให้กินผลหมากรากไม้ อาทิเช่น กล้วยเป็นต้น เพิ่นว่าพ่อใหญ่ก็เลยสิจัดมาให้มันเป็นต้นโลด มันสิบ่เศร้าอยู่บ่เหรอ กินเบิดเป็นต้นปานนี่
อุ้ยมันบ่แม่นแนวนั้น
เอาแนวใดสั้น
แบบคำว่าต้นนี่มันเป็นคำต่อท้ายเขาซื่อๆจะแม่นเจ้าป่วงสมซื่อเจ้าเนาะ
โอ้ย โอ้ยมันแมนบ่ มันบ่แมนดอกนี่ต้องต้องเป็นต้นแนวนี้กล้วยนี่ครับเขาหมอเขาว่านั่น นี่นี่ นี่ คุณป้อมเบิ่งเอานี่ หมอเขาบอกให้กินกล้วยเป็นต้นแนวนี้ บ่ได้กินกล้วยเป็นหน่วยนี่คือกล้วยเป็นต้นบอกบุญป้อมนี่ อืม มันสิบ่เศร้าบ่กินเบิดต้นนี่หืม <laughs> ลองเบิ่ง บ่เสียหมอจะสิเสียไผเนาะ
โอ้ยข่อยละนายเจ้านี่วะ จะมันจะพวกเขาซื้อเจ้าอีหลี